Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาคุยกันถึงรางวัลบัลลงดอร์นะ รางวัลที่หลายๆคนก็ให้การยอมรับจริงๆ แล้วก็โดยเฉพาะในยุคก่อนหน้านี้ แปดสิบ เก้าสิบ มา สองพัน เป็นยุคที่รางวัลบัลลงดอร์นั้นเข้มข้นจริงๆนะครับ ในแง่ของการเป็นที่ยอมรับมากๆนะ มาเสียรางวัลนิดหน่อยในช่วงที่แบบจับมือกับฟีฟ่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเนี่ยช่วงปี สองพันเก้า มาถึง เนี่ย สองพัน กว่าๆกลางๆอ่ะนะครับ สองพันสิบห้า แถวๆนั้นอ่ะนะ เอ่อซึ่ง ช่วงนั้นคะแนนมันจะดูจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงจากเดิมที่เป็นนักข่าวลงคะแนนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะ มากลายเป็นเหลือแค่หนึ่งในสามเพราะว่าจะมีคะแนนของกัปตันทีมชาติมีคะแนนของโค้ชทีมชาติช่วงนั้นอ่ะที่ ผลรางวัลมันอาจจะแบบ ผิดไปจากความเข้าใจในความเป็นบัลลงดอร์ซะหน่อยนะครับ แต่ว่า ตอนเนี้ย ก็กลับมาอยู่ในมือของฟรองฟุตบอล อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็มีพิธีการ มอบรางวัลแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับแล้วก็ คนที่ได้ได้รับรางวัลเนี่ยจะอุบเอาไว้นะผู้ชนะเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้รู้ตัวก่อนเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนจะมีแบบนักข่าวไปสัมภาษณ์ เพื่อมา ลงบทสัมภาษณ์ในนิตยสารฟรองฟุตบอลฉบับที่ต้อนรับบัลลงดอร์นะครับก็จะมีบทสัมภาษณ์พร้อมไง เขาก็จะแอบไปสัมภาษณ์กันแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยมันไม่ได้ <laughs> มันข่าวมันหลุดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่างนักฟุตบอลที่ได้รับรางวัลอย่างเดมเบเล่ลามินยามาลเนี่ยที่หนึ่งที่สองในคราวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้ว่าผล ออกมาเป็นยังไงนะนะครับเดมเบเล่ก็ได้รู้พร้อมทุกๆคนนั่นแหละนะฮะ ทีนี้เดมเบเล่ก็ได้รางวัลไปอันดับสองก็เป็นลามินยามาลนะครับในพิธีการที่เขาจัดกันที่ โรงละครนะ เธียเตอร์ดูชาร์เล่นะในกรุงปารีสนะครับ ซึ่งรางวัลนี้ก็ขยับขยายขึ้นมาเรื่อยๆในปีนี้มีประกาศรางวัลเพิ่มขึ้นอีกนะมอบรางวัลของฝ่ายหญิงเพิ่มขึ้นอีกรางวัลโกปาโทรฟี่ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับนักฟุตบอลที่อายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยจากเดิมที่มีแต่ฝ่ายชายเนี่ยปีนี้ก็เป็นฝ่ายหญิงเพิ่มขึ้นมา รางวัลยาชินโทฟี่นะครับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม ก็นอกจากฝ่ายชายแล้วเนี่ยปีนี้ก็มีฝ่ายหญิงเพิ่มเข้ามานะครับรวมแล้วเนี่ยก็จะมีสิบสองรางวัลนะแน่นอนรางวัลใหญ่ไฮไลท์ก็จะเป็นบัลลงดอร์ฝ่ายชายนะครับรางวัลอื่นก็มีบัลลงดอร์ฝ่ายหญิงนะก็ไอตาน่าบอนมาติของบาร์เซโลนาก็ได้ไปสามสมัยติดแล้วนะครับยาชินโทฟี่ของฝ่ายชายก็เป็นจารุจิดอนนารุมม่านะก็แชมป์กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเออก็บัลลงดอร์ในตอนนี้ยุคนี้เขาไม่ได้นับผลงานตามปีปฏิทินละนะครับปีปฏิทินสองพันยี่สิบเอ็ดปีปฏิทินสองพันยี่สิบสองทั้งปีไม่ใช่ละเพราะมันจะแบบมันจะเห็นไม่ชัดอ่ะมันจะเป็นครึ่งฤดูกาลกับครึ่งฤดูกาลใช่ไหม ทุกวันนี้มันจะเป็น เต็มฤดูกาลแล้ว อย่างบัลลงดอร์ครั้งเนี้ยก็จะเป็นผลงานในฤดูกาลล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ซึ่งก็ชัดเจนนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่ ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของ ฟุตบอลในสโมสรยุโรปจริงๆนะอ่ะก็ดอนนารุม่าก็ได้ยาชินโทฟี่ไปด้วย ส่วนยาชินโทฟี่ฝ่ายหญิงก็ประเดิมรางวัลด้วยผู้รักษาประตูของเชลซีนะครับ ก็คือฮันนาแฮมตันนะ ส่วนโกปาโทฟี่ของฝ่ายชาย ลามินยามาลได้ไปสองสมัยติดนะ ปีที่แล้วก็ได้ปีนี้ก็ได้ แล้วดูแล้วในอายุ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ยามาลจะได้อีกนะเนี่ยนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะ ก็เป็นวิกกี้โลเปสนะครับของบาร์เซโลนาก็ประเดิมรางวัลไป ยังมีรางวัลโยฮันครัฟโทฟี่นะครับ ก็สำหรับโค้ชยอดเยี่ยม ก็ฝ่ายชายก็นอนมานะครับ หลุยส์เอลิเก้นะปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ จริงๆก็อาร์เนอร์สล็อตของลิเวอร์พูลก็ทำผลงานได้ดี แต่ว่าเอลิเก้เขาแบบ peak จริงๆนะครับ แล้วก็ฝ่ายหญิงโค้ชก็เป็นซารีนาวิกแมนนะครับ เป็นโค้ชทีมชาติอังกฤษ ก็พาทีมชาติอังกฤษ สิงโตสาวเนี่ยได้แชมป์ยูโรสองสมัยติดนะครับ แล้วก็มี Club of the Year สโมสรยอดเยี่ยมฝ่ายชายก็แน่นอนครับปารีสแซงต์แชร์กแมงท่านประธานนัสเซอร์อัลเคเลฟีก็ขึ้นมากล่าวขอบคุณทุกๆคนด้วยตัวเองนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงก็อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลทีมหญิงเนี่ยได้แชมป์ยุโรปเลยนะแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะที่ฝ่ายชายเนี่ยยังพยายามอยู่นะครับ แล้วก็มีแกรดมิลเลอร์โทฟี่นะครับเป็นรางวัลดาวซัลโวนะก็จะมีคู่กันนะครับผู้ชายกับผู้หญิงก็วิกเตอร์เยเคเลสนะครับ ทีมชาติสวีเดนจากสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็อาร์เซนอลก็จริงๆผลงานก็ต้องนับเฉพาะสปอร์ติ้งลิสบอน นะครับแล้วก็อีวา ปายอนะครับเป็นนักเตะ ชาวโปแลนด์ของบาร์เซโลนานะนี่เป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้รางวัลนี้เลยนะครับ แล้วก็ รางวัลโซคราเตสอวอร์ดนะครับก็เป็นรางวัลเพื่อสังคมนะก็เป็น foundation นะมูลนิธิซาน่าฟาวเดชั่นนะครับได้รับรางวัลไปนะอ่ะนั่นก็เป็นรางวัลคร่าวๆทีเนี้ย ก็แน่นอนเราจะมาพูดถึงรางวัลบัลลงดอร์นะบัลลงดอร์นี่เขาก็มีการประกาศ แคนดิเดตหรือโนมินีเนี่ยประกาศออกมาแล้วเขามีสกรีนกันออกมาก่อนละสามสิบคนนะครับมีการประกาศรายชื่อตรงเนี้ยตั้งแต่เมื่อประมาณสักเดือน เดือนเดือนสิงหาคมได้นะนะครับแล้วก็เดือนนี้ก็มา เอ่อมาประกาศแล้ว ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเจ็ดสิงหาคมมีการประกาศโนมินีสามสิบคนแล้วก็วันเมื่อวานเนี้ยวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกันยายนก็ประกาศผลนะครับ โอ้มันดูอลังการนะงาน ดูดีเลยแหละนะครับพิธีกรก็เป็นรุดกุลิตนี่ก็เป็นเจ้าของบัลลงดอร์มาแล้วนะปีแปดเจ็ดนะครับก็คู่กับเคสสกอตเคสสกอตนี่เธอเป็นพิธีกรสาวเป็นผู้สื่อข่าวชาวอังกฤษนะชาวเมืองแมนเชสเตอร์ ก็ประกาศไล่มานะครับคือเขาก็ประกาศเป็นล็อตล็อต นะสามสิบคนเนี่ยเขาทยอย ไล่มาแบบทีละล็อตทีละล็อตอันดับ สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดเนี่ยล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งลงมาจนถึงเหลือ top สิบเนี่ยเขาก็เว้นไว้เหลือคนสิบคนสุดท้ายใน สามสิบ อันดับเนี่ย อันดับ สามสิบ ก็ไมเคิลโอลิเซ่ไล่มาฟอเรียนเวียสยี่สิบเก้าฟานไดยี่สิบแปดนะเมื่อวานเฟอร์จิลฟานไดก็ไปด้วยของลิเวอร์พูลก็มีฟานไดมีอาริซงที่ไปร่วมงานมีอาร์เนอร์สล็อตนะฮะ อันดับ ยี่สิบเจ็ด เดแคลไลส์อันดับ ยี่สิบหก เออร์ลิงฮาลันยี่สิบห้า เดนเซลดุมฟรีสนะครับยี่สิบสี่ ฟาเบียนลูอิสยี่สิบสาม จูดเบลลิงแฮม ฟาเบียนลูอิสอยู่ที่ยี่สิบสี่เนี่ยของปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่แชมป์ยุโรปนะ คือเอ่อจริงๆเปเชก็น่าจะตัดแต้มกันหลายคน ตัดแต้มกันเองอ่ะหลายคนอยู่จูดเบลลิงแฮมยี่สิบสามอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อันดับยี่สิบสองเซอูกิลาซี่ครับอันดับยี่สิบเอ็ดลาตาโรมาติเนสอันดับยี่สิบ ชูอัลเนเวสอันดับสิบเก้าสกอตแม็กโทมิเน่ครับแชมป์การโชคชะตากับนาโปลีอันดับสิบแปดโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อันดับสิบเจ็ดวินิซิอุสจูเนียร์อันดับสิบหกวิกตอร์เยอเคเลสอันดับสิบห้าเดซิเล่ดูเอครับอันดับสิบสี่นะจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็มีแฮร์รี่เคนครับอันดับสิบสามคาวิชาควารัสเคเลียครับนาโปลีครึ่งซีซั่นแรกเปเชครึ่งซีซั่นหลังแล้วก็ได้แชมป์ยุโรป ทีมชาติจอร์เจียอันดับสิบสองแล้วก็มาถึงอันดับสิบเอ็ดคือเปดรีนะครับ จากบาร์เซโลนาแล้วก็เขาเหลือ top สิบเอาไว้ <coughs> ทีเนี้ย พอ top สิบเนี่ยเขาก็มา เข้าสู่งานแบบว่าเป็นพิธีการมอบ ประกาศผลนะครับ เขาก็เชิญโรนัลดินโญ่มานะโรนัลดินโญ่ก็มาพร้อมเสียงปรบมือเพราะว่าเขาก็เคยอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงงานนี้ก็มีขึ้นที่ปารีสมีเสียงเชียร์นะครับแล้วตัวเขาเองก็เคยได้บัลลงดอร์มาแล้วด้วยในปี สองพันห้า นะพอปี สองพันหก ก็ได้แชมป์ยุโรปนะครับกับบาร์เซโลนานะโรนัลดินโญ่นี่แชมป์โลกได้ได้มาหมดแล้วล่ะนะครับ ก็ พอเชิญโรนัลดินโญ่มานะครับ พูดคุยกันเล็กน้อยนะถามภาษาอังกฤษแกก็ตอบน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็เขาก็เปิด วี ที อาร์ ไล่อันดับสิบมาถึงอันดับสามนะครับคือตรงเนี้ยประกาศรวดเดียวเลยสิบถึงสามเนี่ยไล่ย้อนมาแต่ว่าเป็น วี ที อาร์ มีภาพ ผลงานของนักเตะแต่ละคนอันดับสิบนูโน่เมนเดสอันดับเก้าจารุจิดอนนารุม่าอันดับแปดโคพาเมอร์อันดับเจ็ดคิลิยันเอ็มบัปเป้อันดับหกอาคราฟฮาคิมีอันดับห้าลาฟินยาลาฟินยาเนี่ยช่วงบ่ายๆบ้านเราเมื่อวานเนี่ย ไม่รู้อะไรมีข่าวมีมีข่าวแล้วก็เป็นภาพหลุดออกมาว่าลาฟินยาได้บัลลงดอร์เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ fake news มันมีเยอะเราเห็นอะไรเราอย่าเพิ่งรีบเชื่ออันดับสี่โมฮัมเหม็ดซาลาห์อันดับสามวิตินยาแล้วเขาก็หยุดที่อันดับสามตรงนี้ถ้าว่าทุกคนได้รู้อันดับสามถึงอันดับสิบแล้วก็ได้รู้อันดับสามถึงอันดับสามสิบที่มีการประกาศไล่มามันเหลือแค่สองคนนะครับทีนี้ก็พิธีกรนะ เขาหยุดไปตรงนั้นพิธีกร กุลิตกับเคสสกอตเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาละ เหลือสองคนสุดท้ายนะครับ ก็คืออุสมันเดมเบเล่แล้วก็ลามินยามาลเขาพูดเลยก็เหลือสองคนสุดท้ายเนี่ย อุสมันเดมเบเล่และลามินยามาลจากนั้นก็เป็น วี ที อาร์ ผลงานของทั้งสองคนนะครับ ตอนนั้นเสียงเชียร์ในในโรงละครเนี่ยดังแล้วนะเขาก็ตะโกนเชียร์ส่วนใหญ่ก็เดมเบเล่นี่แหละนะ วี ที อาร์ เนี่ยตัดมาสนุกนะเพราะว่ามันไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่ง ก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งต่อมันเป็นประตูต่อประตูผลงานต่อผลงานเลยอะเดมเบเล่ยามาลเดมเบเล่ยามาลเดมเบเล่ยามาล ตัดได้สนุกนะพอ วี อาร์ จบเสียงเชียร์ก็ลั่นโรงละครขึ้นมาอีก แล้วลุยส์ กุลิตก็บอกว่า The moment has finally come มาแล้วนะครับช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาแล้วแล้วก็โยนให้โรนัลโญ่บอกตามสบายเลย ให้โรนัลโญ่ประกาศ โรนัลโญ่ก็ถือซองอยู่ในมือ แกะ ช่วงระหว่างแกะเนี่ยเสียงเชียร์ก็ยัง เรียกว่าตะโกนกันไม่ไม่ได้เงียบนะเสียงเชียร์แบบว่าโอ้โห มันก็ดูสนุกดีนะครับดูเร้าใจดี เขาแกะ แล้วก็ดูแล้วก็ประกาศ โรนัลโญ่ในประกาศสั้นไม่ต้องพูดอารัมภบทไม่ต้องอะไรมากความขอแสดงความยินดีไม่ต้อง เดมเบเล่แค่นี้เองไม่ต้องมีชื่อหน้าด้วยเดมเบเล่ เสียงเฮก็ดังขึ้นมาครับโอ้โห อุสมานเดมเบเล่ได้นะครับ เขาก็ลุกขึ้นไปจับมือนะครับลุกไปจับมือกับลามินยามาลนะแล้วก็ก่อนขึ้นเวทีรับรางวัล ก็เป็น นักเตะฝรั่งเศสคนที่หกที่ได้รางวัลบัลลงดอร์นะครับ ต่อจากเลมองโกปาโกปานี่ตั้งแต่ปีห้าแปดมิเชลพลาตินีนี่พลาตินีได้สามสมัยซ้อนนะแปดสาม แปดสี่ แปดห้าชองปีแอร์ปาแปงปีเก้าหนึ่งซีเนดินซีดานปีเก้าแปดแล้วก็คาริมเบนเซม่าปีสองพันยี่สิบสองเขาคือนักเตะฝรั่งเศสคนที่หก แล้วก็เป็น ถ้านับสมัยก็คือแปดสมัยที่นักเตะฝรั่งเศสได้รางวัลนี้เพราะว่าพลาตินีคนเดียวได้ไปสามสมัย ในรางวัลนี้นะครับนักเตะฝรั่งเศสได้เยอะสุดแล้ว ทั้งเรื่องของจำนวนคนแล้วก็จำนวนสมัยนะจำนวนคนคือหกจำนวนคนคือหกคนเนี่ยเยอะสุดละไม่มีชาติไหนได้เยอะเท่านี้นะ ส่วนจำนวนสมัยแปดสมัยเนี่ย เอ่อได้เท่ากับอาร์เจนตินาเพียงแต่ว่าอาร์เจนตินาเนี่ยเขามาคนเดียวโดดๆเลย แปดสมัยเนี่ยมาคนเดียว คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับ ส่วนชาติ ฝรั่งเศสที่ว่าได้หกคนน่ะ อันดับถัดๆลงมาคือเยอรมันกับอิตาลีนะชาติละห้าคนบราซิลสี่คนอังกฤษสี่คนถือว่าคู่ควรนะครับเป็นรางวัลที่คู่ควรมากๆเดมบูชนะอุสมันเดมเบเล่ เขาก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นฤดูกาลที่เขา top form มากแล้วเหมือนได้ปลดปล่อย พลังอะไรบางอย่างออกมานะครับใน ในฤดูกาลที่เปเชเองก็ได้ปลดปล่อย การรอคอยความอัดอั้นทั้งหลายระเบิดมันออกมา ด้วยผลงานที่แบบช่วงครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วมาเร่งเครื่องในช่วงสามเกมสุดท้ายของรอบ league phase เนี่ยรอบฟุตบอลลีกเนี่ยเข้ารอบน็อกเอาท์มาได้แล้วทีนี้พอรอบน็อกเอาท์ก็ไม่มีใครหยุดแบรส ที่เป็น ทีมในประเทศเดียวกันเจอกันในรอบเพลย์ออฟเนี่ยโดนไปสิบลูกนะสองนัด แล้วก็สามทีมจากอังกฤษ โดนหมดเลยครับลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลไปหมดเลยรอบสิบหกทีมรอบแปดทีมรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็นัดชิงชนะเลิศก็ถล่มอินเตอร์มิลานไป ห้าศูนย์ นะเพราะนั้นมันคือปีที่ดีมากๆของเดมเบเล่แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วเล่นดีทุกคนทุกคนดีหมดนะครับเป็นปีที่พีคมากๆเชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจว่าเออ มันสุดยอดขนาดไหนสำหรับเปแอสเชนะทีนี้ เดมเบเล่เนี่ยเขาตอนนี้ปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีนะครับ เอาเป็นเด็กปั้นของแรนส์นะก็อยู่กับแรนส์ในฝรั่งเศสมาตั้งแต่อายุสิบสามแล้วก็ ขึ้นมาชุดใหญ่ปีสองพันสิบห้าพอปีสองพันสิบหกก็ย้ายไปดอร์ทมุนด์สองพันสิบเจ็ดย้ายไปบาร์เซโลนานะ แล้วก็อยู่กับบาร์เซโลนาในหกปีแล้วก็ย้ายมาปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อปีสองพันยี่สิบสามนะครับทีนี้ต้องบอกว่าสองฤดูกาลที่แล้วเขาพาปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเข้ารอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกได้ไปแพ้ดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยที่ทุกอย่างมัน top form ขึ้นมาพร้อมๆกัน ผลงานฤดูกาลที่แล้วเนี่ยครับที่ทำให้เขาได้บัลลงดอร์เนี่ย ก็มียิงช่วงทดเวลานะพาไปเปแอสเชชนะโมนาโกนะครับได้แชมป์โทเฟ่เดชองปิยองนะครับเมื่อเดือนมกราคม แล้วก็ในรอบ ลีกเฟสที่ยังดิ้นรนอยู่เนี่ยช่วงท้ายเนี่ยยิงชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่หลายๆคนเริ่มมองเห็นแววของปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วว่าถ้าเล่นได้แบบนี้ ไปถึงแชมป์ได้นะนะครับเกมนั้นเล่นดีมากนะครับแมนซิตี้สู้ไม่ได้ชนะ สี่สอง นะครับแล้วก็มายิงแฮตทริกใส่สตุตการ์ดด้วยชนะ สี่หนึ่งเนี่ยแหละเกมนั้นก็พาทีมเข้ารอบ เปแอสเชนี่เข้ารอบ น็อกเอาท์ได้ในเกมสุดท้ายของรอบลีกเลยนะเกือบไปนะครับ แล้วก็ มายิงแบลส ห้าสอง ในเกมลีกนี่ยังไม่ได้รวมเกมที่เจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกนะยิง ห้าสอง ในเกมลีกนี่ยิงแฮตทริกนะครับเกมเยือน เป็นผู้เล่นปารีสแซงต์แชร์กแมงคนแรกที่ทำแฮตทริกสองเกมติดต่อกันนะยิงยิงสตุตการ์ดยิงแบลส แล้วก็รอบ เอ่อสิบหกทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกก็เป็นคนทำประตูสำคัญที่แอนฟิลด์นะเปแอสเชเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านมา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ หนึ่งศูนย์ และชนะจุดโทษนะครับประตู หนึ่งศูนย์ ที่ยิงเนี่ยมาจากอุสมันเดมเบเล่ เข้าถึงรอบรองชนะเลิศ เกมแรกก็ยิงให้ทีมชนะอาร์เซนอลที่ลอนดอนนะ หนึ่งศูนย์ แล้วเกมที่สองก็จ่ายให้อาคราฟฮาคิมียิงได้ในในนัดที่สองในบ้านตัวเองก็ชนะ สองหนึ่ง ก็เข้าชิง <coughs> หลังจากที่จบเกมกับอาร์เซนอลเนี่ย เดมเบเล่ก็ทำสถิติแล้วมีส่วนร่วม กับประตูนะโดยตรงให้กับ ทีมจากฝรั่งเศสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามเนี่ยในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเยอะสุดในหนึ่งฤดูกาล ตอนนั้นคือ สิบสอง ประตูนะ แล้วนัดชิงเนี่ยชนะอินเตอร์ ห้าศูนย์ เขาจ่ายอีกสองลูก เพราะนั้นในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขามีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงของปารีสแซงต์แชร์กแมงในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยสิบสี่ ประตู โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนในลีกเอิงก็เป็นดาวซัลโวร่วมกับเมสันกรีนวูดของมักเซยนะ แล้วก็พาทีมได้แชมป์ ลีกเอิงสมัยที่ สิบสาม ก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของลีกเอิง ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของลีก จบซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ด้วยผลงาน สามสิบสาม ประตู สิบห้า แอสซิสต์ใน สี่สิบเก้า เกม ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ย เดมเบเล่ไม่ได้เล่นในรอบแรก เพราะว่ามีปัญหาบาดเจ็บ ก็กลับมาลงสนามในรอบน็อกเอาท์ ก็มา ยิงได้ด้วยในเกมที่ชนะบาเยิร์นมิวนิก สองศูนย์ ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย พอรอบรองเนี่ย เปแอสเชถล่มเรอัลมาดริด สี่ศูนย์ นะ ยิง หนึ่ง จ่าย หนึ่ง เดมเบเล่ แต่ว่าไปแพ้นัดชิงต่อเชลซี ศูนย์สาม แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ ที่ทำให้ ตัวของอุสมันเดมเบเล่เนี่ยได้เป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ใน ในปีนี้ นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะมี เรื่องของคะแนน <coughs> ออกมาว่าเดมเบเล่ได้กี่คะแนน ยามาลกี่คะแนน ลาฟินยากี่คะแนนก็มี <coughs> นี่คือบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า ยินดีด้วยนะครับกับอุสมันเดมเบเล่นะครับที่เป็นเจ้าของรางวัลใน ฤดูกาลนี้นะครับ คู่ควรทุกประการเลย คิดเห็นยังไงกันบ้างกับ บัลลงดอร์ใน คราวนี้นะครับ อุสมันเดมเบเล่ นะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรก็มาคุยกันรอติดตามกันนะครับ วันนี้พบกันเท่านี้ สวัสดีครับ